นี่ หทัยเราจัดให้อีกแล้วนะคะ กับชุด Daiwa ตีเหยื่อปลอม คัลเลอร์ฟูลในงบไม่ถึง 2XX โอ้เหนียวไหมเนี่ย
เอ้า
โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราฟังคลิปเต็มอีกคลิปหนึ่งอันนี้เราแค่จะเปิดให้ดูนะคะว่างัดอย่างเมื่อกี้ สองท่อนเด้อ นี่ ไม่บอกอะไรเยอะรอดูนะคะมีสอง weight นะคะ87กับ10 25ตัวนี้ก็
บอกได้เลยว่าราคาเต็ม 2,500 นะครับเดี๋ยวรอฟังคลิปหน้านะกดติดตามไว้เลยนะครับคลิปหน้าเราเจอกัน
นิ่งดีตีไกลอ้าว
นะ ใครที่อยากจัดเซต
งัดเจ็บ
Daiwa นะครับจัดเลยตัวนี้นะครับเซต Daiwa คัลเลอร์ฟูล นะ ไปเจอกัน EP หน้านะครับกดติดตามไว้เลยนะ EP หน้าเราเจอกันรับรองราคาโดนใจแน่นอนครับ 2,500 เราไม่ขายหรอกบอกเลย
ร้านหาไทยสักอย่าง
ครับสวัสดีครับ